ตาสี่แม่ก็ปลูกกะเพราบัวละพามันเลยตายผักบัวละพาเลยตายผักอีซูไทยเลยตายเพิ่นได้ว่าขอยเห็นผักปังงามงามไปไปเบิ่งว่าซั่นล่ะก็เลยพากันไปเบิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ดง่ายแล้วเลยอยากปลูกเลยมาปลูกลองเบิ่งเกี่ยวนำเพิ่นได้เครื่องคู่นั่นล่ะเลยมาเฮ็ดแนวมากาได้สามแปลงที่แรกมันออกมันก็ขึ้นยอดโกโดกิเดมันขึ้นคานี่ติเฮาก็ตัดตัดไปซะมามันก็แตกขึ้นหลายยอดบัดนี้มื้อแรกก็ตัดส่งให้แม่ค้าเลยเขามาเอาสู่สวนไปแล้วเก็บไปเก็บมาเหมือนคือขายดีแท้ขายง่ายตัวนี่พวกเฮ็ดอันผักอันนี้ล่ะบาดนี้มันจังบ่ยากแม่ว่าว่าสิปลูกขายนั่นล่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าปลูกเลยปลูกเลยว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ว่าห่วยสิเอาในมันไว้กันหน้าเลยว่าจั่งซี้ก็เลยเอาในมันไว้น่ะเฮ็ดมาเฮ็ดมามันก็ได้ดีก็เลยเฮ็ดเลยพื้นที่เฮานี่มันมีอยู่งานหนึ่งกับหกสิบสองตารางวาเท่าเดือนนี้แหละบ่ทันมือจักเที่ยอยู่ปลูกได้สองปีสามปีนี่หั่นตัวพอดีมันก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดดูเฮาบ่ได้หว่านดูปลูกเที่ยเดียวแล้วเป็นปีเลยสำบายมันดีตัวแม่กูบ่ได้ปวดแข้งปวดขามันก็ดีตัวซั่นดอกว่าขายง่ายโพดหาแม่ค่ะจะตัดได้ไม่ใหญ่มื้อนี้เขาก็บ่ว่าแหมเขาตัดสู่อาทิตย์เอาวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธมันก็หมดเขาก็หยุดไว้ซะก่อนอาทิตย์หน้ามันคืนนี้เขาก็จัดอีกเขาก็มาเป็นกำเป็นกำไปยัดใส่ถุงขาวเขาถุงละห้าโลโลละสิบบาทมื้อละห้าถุงหกถุงนี่ล่ะสองสามร้อยแม่ว่าสิโละถิ่มไม่ใหญ่จะฟ้าวโละเด้อเขาว่าขายหมูข่อยอีกเกินตัดอีกเกินเขาว่าปลูกตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งเดือนมีนาเท่าเดียวนี่ล่ะแม่ก็บ่รื้อจักเที่ยแม่ว่ามันดีจังซี่ล่ะแต่ว่าผู้อื่นจักคนสิว่าจังใด
สอง
<laughs>
แม่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีจ้าสุวาแม่นางนามสกุลฉายาบ้านคุเสียกตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามตอนนี้แม่ปลูกผักปังสร้างรายได้พอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อข้าวกิน
เป็นมากเลยคือเดี๋ยวมาปลูกผักปังสร้างรายได้ครับเนี่ย
ตาสี่แม่ก็ปลูกผักอันอื่นปลูกผักอันตะเภาบัวละพามันเลยตายผักบัวละพาเลยตายผักอีซูไทยเลยตายเพิ่นได้ว่าขอยเห็นผักปังงามงามไปไปเบิ่งว่าซั่นล่ะก็เลยพากันไปเบิ่งไปเห็นเพิ่นเฮ็ดดีแบบที่ว่ามันบ่ได้อันนี้ดูบ่ได้เฮ็ดดูปลูกเที่ยเดียวแล้วเป็นปีเลยเห็นเพิ่นเฮ็ดง่ายแล้วเลยอยากปลูกเลยมาปลูกลองเบิ่งเกี่ยวนำเพิ่นได้เครื่องคู่นั่นล่ะเลยมาเฮ็ดแนวมากาได้สามแปลงให้รถไถมาไถเป็นแปลงเป็นแปลงขึ้นเอาคาดเอาหยังเคลียเคลียเคลียมันเป็นรูปแปลงนี่ดีแล้วเขาก็หว่านเลยหว่านแล้วแล้วเขาก็เอาเฟี้ยงฟางเขาน่ะมากบยายไปยายไปให้มันสุดนานพอแล้วที่แรกมันออกมันก็ขึ้นยอดโกโดกิเดมันขึ้นคานี่ติ เราก็ตัดปั๊บตัดรอๆเหงามันนี่จงไว้จักสองสามใบขึ้นมาจากขี้ดินเราก็ตัดตัดไปซะน้ำก็แตกขึ้นหลายยอดบัดนี้มื้อแรกก็ตัดส่งให้แม่ค้าเลยแม่ค้ากลับบ้านนี่ล่ะเขามาเอาสู่สวนไปแล้วเก็บไปเก็บมาเหมือนคือขายดีแท้ขายง่ายตัวนี่พวกเฮ็ดอันผักอันนี้ล่ะบาดนี้มันจังบ่ยากแม่ว่าว่าสิปลูกขายนั่นล่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าปลูกเลยปลูกเลยว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ว่าห่วยสิเอาในมันไว้กันหน้าเลยว่าจั่งซี้ก็เลยเอาในมันไว้น่ะเฮ็ดมาเฮ็ดมามันก็ได้ดีก็เลยเฮ็ดเลยเท่าเดือนนี้แหละบ่ทันมื้อจักเที่ยอยู่ปลูกได้สองปีสามปีนี่หั่นตัวอืม
ปัจจุบันแม่ปลูกผักปลังหลายปานใดครับ
ตอนนี้งานเดียวว่ะสิบข้องนี่แล้วนี่พื้นที่เฮานี่มันมีอยู่งานหนึ่งกับหกสิบสองตารางวาเฮาตัดสู่อาทิตย์เขาไปส่งตลาดตลาดสีเมืองทองมันแก่นเฮาก็มัดเป็นกำเป็นกำไปยัดใส่ถุงขาวเขาถุงละห้าโลโลละสิบบาทเลยมื้อละห้าถุงหกถุงนี่ล่ะสองสามร้อยได้ซุมื้อเอาวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธเออ
สอง ครับ
ก็มันก็หมดเฮาก็หยุดไว้ซะก่อน <laughs> อาทิตย์หน้ามันคืนนี้เฮาก็จัดอีก
ข้อดีของการปลูกผักปลังคือหยังแม่
ก็ข้อดีมันก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดดูเฮาบ่ได้หว่านดูหว่านทีเดียวแล้วเลยเนี่ยมันดีข้อนี่ล่ะสำบายปลูกตั้งแต่พู้นล่ะตั้งเดือนมีนาเท่าเดียวนี่ล่ะแม่ก็บ่รื้อจักเที่ยก็รู้สึกว่ามันดีนั่นแหละมันรู้สึกว่ามันดีบ่มันมันบ่อั่นแค่กำลังกูกำลังกูก็ตัดแล้วก็ง่ายๆตัดง่ายๆแล้วก็แบกขึ้นไปง่ายๆเด้อเหรอมันดีตัวแม่กูบ่ได้ปวดแข้งปวดขามันก็ดีตัวซั่นดอกว่าขายง่ายโพดให้แม่ค้าจะตัดได้แม่ใหญ่มื้อนี้เขาก็บ่ว่าแหมแม่ว่าสิโละถิ่มแม่ใหญ่อย่าฟ้าวโละเด้อเขาว่าขายหมู่ข่อยอีกเกินตัดอีกเกินเขาว่าแม่ว่ามันดีจังซี่ล่ะแต่ว่าผู้อื่นจักเพิ่นสิว่าจั่งใด <laughs>
ถ้าอยากมาสวนแม่มาได้บ้านใดครับ
มันคือเสียกนั่นแหละตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นล่ะ